อยากรู้ว่าเกมแล้ว
อัดไว้ก็ไปตัดทีหลังไงมีทำไมเนี่ยของพวกนี้ไร้ประโยชน์ ไม่ต้องมีแล้วเนี่ยโล่งขึ้นเยอะเลยโอ้โหทุบบ้านทิ้งเลยไหมไม่ต้องมีแล้วบ้านอะ
โหแจงเมื่อได้ยินสิ่งนี้เฮีย
ใครสนนะไม่สนโลกหรอกมันขัดขวางการทำธุรกิจ
เฮียกูว่าจริงไอ้เฮียถ้าวิลเลเจอร์ไม่มีหัวใจนะเฮียแม่งปนเฮียไอ้เฮียแม่งโคตรโจรเลยเฮีย
มัน มันไม่มีชีวิตจริงเลยมันทำอะไรเราไม่ได้มันมันหยิบดาบมันตีกูยังทำไม่ได้เลย กระจอกยกเว้นว่ามันจะเพิ่มยกเว้นว่ามันจะเพิ่มระบบเข้ามาไหน
ก็มัน
นี่ทำไมเนี่ยเนี่ยไอ้บล็อกพวกเนี้ยมีทำไมไม่สาระเนี่ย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 เอาเลยตรงเนี้ยเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย ไอ้บ้านนี่ก็เหมือนกันไร้ประโยชน์ไอ้เหี้ยขุด
วางดิ ไอ้สัตว์เลย
ไม่มันไม่ควรจะมีอะเตียงอะมีทำไมมึงไม่ต้องนอน
ไอ้เหี้ยมึงมึงวางมึงวางรูดิแจ็คกูไม่มีกูไม่มี
รู้อะไรกูยังไม่ได้คาบเลยไอ้สัตว์
กูยังไม่มีไม้
อ่าไม้อะนี่นี่เนี่ยโยนให้แล้วไม่เอาไอ้ควยเอ้ยทำเองก็ได้วะ
ไอ้เหี้ย มึงถาม นี่มึงทำไปเลย
เอาเยอะไหมอะ
ก็ใหญ่ๆอยู่เอาเยอะๆเยอะๆเยอะๆเดี๋ยววางเตียงกันเลยเนี่ย นี่เตียงแรกเนี่ย
ได้มาสามสิบสามเอาประมาณตรงไหน ตรงนี้ก็ได้ วิลเลเจอร์ก็มีหัวใจนะครับ ฉะนั้น ขโมยของมันอีกไอ้สัตว์กูไม่เห็นใจหรอก กูว่าได้ไปเอาไม้อีกรอบนึงวะ
ทำไมวะ
เหมือนจะไม่พอ
ไม่พอขนาดนั้นเลยอะ มึงสร้างใหญ่ขึ้นไปเปล่าไอ้สัส
มันก็ต้องใหญ่ดีแคบเกินมันก็แออัดดี
เฮ้ย มึงมามึงมาหมู่บ้านนี้แต่มึงไม่เก็บของในบ้านเฮียนี่มี diamond ด้วยเฮีย
ไม่สนนะไอ้เหี้ย diamond นะมีทำไม diamond คืออะไร อ๋อหลังนี้กูไม่ได้ไปมึงโยนให้กูทำไมอะ
โอ้
ประมาณนี้เออ
แล้วไอ้เฮียนี่มันทำไมมันไม่
จะไปรู้มันเหรอ อันนี้เว้นเว้นทางเข้าไว้สักสองอันพอไหมเว้นทางเข้าไว้
เฮ้ยมันไปนอนแล้ว
มึงขุดเตียงมาหมดยังเนี่ย
นั่น อย่าง เฮ้ยไอ้เฮียดาวไอ้สัส
ฆ่ามันดิไอ้เหี้ย เน็ตไม่ดีเลยขุดเตียงมาให้หมดเราจะออกกฎ เด็ดขาดห้ามมีเตียงในบ้าน มีประหารชีวิตไอ้ทุบบล็อกอาชีพเลยปะ
ทุบไปเลย เราไม่ได้ใช้อยู่แล้วยังไงเราก็ต้องกำหนดอาชีพให้มัน ดูก่อนว่าตัวนั้นมันขายอะไรได้เฮีย
เนี่ยมีทำไม ไม่ต้องนอน ไม่ต้องนอน ไม่นอน หมดอย่างวะ ไม่นอนอ่ะ หมดแล้วเนี่ย
อืมแม่งเช้าอะไรเฮีย หมดแล้วใช่ไหม
หมดแล้ว หมดแล้วเนี่ย ยังไม่ได้สร้าง ลืมสร้างสร้าง เอ้ยประตูเป็นอะไรดีวะให้มันออกไม่ได้
ใช้เป็นไอ้เนี่ยรถไฟก็ได้รางรถไฟ
รางไม่ได้เอามา เอาพรมก่อนได้ปะ
ไม่ได้
ไม่ได้ เอาพรมวางข้างในแปะไว้เท่ๆโอ้โหนี่ไง แปะเลย ไม่ได้เอารางมาดิ กูต้องวนกลับมาเอาอีกใช่ไหม
กูอยากให้มันมืดเร็วๆอย่างนี้ มันเป็นเกาะเหรอที่เนี่ย
มันเป็นเกาะที่ติดทะเลทราย จะเรียกว่าเกาะเลยไหม
เรียกว่าเกาะนั่นแหละไอ้เหี้ย
เรียกว่าเกาะเหอะ มึงมึงไม่ได้ผ่านทางนี้มาเหรอที่มึงมา
ไม่ ทำอย่าลงเลยเฮียทำน้ำไม่มีหวย
ทำโง่ๆ
มันเป็นทำน้ำที่ไม่มีเฮียอะไรเลย
เดี๋ยวเอาไปเอารถรางใช่ไหม
ข้อเรือได้ไหมข้อไม้นะกูจะทำเรือ
ไม้กูอยู่อ๋อ สาม เน็ตกาก
แล้วทำไมรั้วมันอยู่นั่นนะ มันทำไมรั้วมันอยู่ลอยน้ำอยู่นั่นนะ
ก็กูโยนทิ้งไงไม่เอา มันเกิน
แล้วไม้มึงให้มาแค่สามอันนี่นะกูจะกูจะทำยังไงไอ้เฮีย
อ๋อก็เรือมันเออเออลืม
มึงให้มาสามอันกูจะคราฟเลยยังไง
ไม่ต้องขับ
มึงให้กูมาแค่สามอันมันไม่ใช่เบสล็อกนะไอ้เฮีย
เอ้ยอย่าพูดมากดิ ไม่ก็บุญแล้ว ไม้ ไม้เอามาเป็น stack ไอ้เหี้ยเหลือแค่ครึ่ง stack เองตอนนี้ คิดดูแล้ว
ใช้แม่งให้หมดไปเลยไอ้เหี้ยล้อเพื่ออะไร
โอ้
ใช้มันให้หมดเดี๋ยวนี้แจ็ค
จะไปเอารางใช่ไหม เอาบล็อกหินกั้นมาก่อนไม่ดีกว่าหรอวะ หรือให้กูไปเอารางจะเอาอะไรเนี่ย
อ๋อไม่ต้องเอาก็ได้แต่จะรอตอนคืนกูอยากรอตอนคืนเฉยรอให้พวกแม่งนอน เฮ้ยกูได้โชว์ iron shovel efficiency สี่
มึงไปมึงไปไหนอ่ะ
กูมาทะเลทราย
ตรงไหนวะเนี่ยตรงไหนของทะเลทรายวะ ทางขวาเหรอ
ก็เอ่อถ้าถ้าอยู่หน้าประตูน่าจะทางขวามั้งอืม ทางขวางประตูเดินมาเรื่อยๆอะ
ไอ้เหี้ย
เอ้ยไม่เดินไอ้เหี้ย
ว่ายน้ำ
ว่ายน้ำ <laughs> กูบอกว่าเดิน
ไม่ใช่ทางนี้เหรอ มีม้าไอ้ไอ้ไอ้ม้านี่ที่กูทิ้งไว้นี่ว่ะ ใช่ป่ะ
เหี้ยไปแล้วมันยังเป็นเกาะอยู่ไอ้เหี้ย
หรือกูไปหรือกูไปทางนู้นถูกแล้วแล้วกูกลับมาทำไมวะเนี่ย มึงอยู่เกาะไหนวะ อ๋อมึงขี่เรือไปนี่ว่ะ
กูว่ารู้สึกเหมือนกูจะเจอหมู่บ้าน
มันมีหมู่บ้านอีกสองพันบล็อกอะ
ใช่กูเจอหมู่บ้านเนี่ย เออกูเจอหมู่บ้านละ
เออ มึงขับไปไกลไหมเนี่ย มึงนั่งไปไกลมัน
ไม่รู้ แต่ตอนเนี้ยสิ่งที่กูเจอก็คือเจอเอ็มมันเรา กับแอกตัดไอ้เหี้ย
ปนไว้หมด ปนไว้หมด
เออเพื่อเจออูฐจะได้นี่ด้วย
ตัดแถวนี้ก็มีเยอะนะ
อูฐแม่งแดกแอกตัดไปแล้วฮะตัดพวกหญ้ากูตัดพวกหญ้าไปเลย พวกฟางอ่ะเอาฟางไปเพื่อทำอาหารที่บ้าน อุ้ยหมู่บ้านเฮียนี่คนมึงโคตรเยอะเลยเฮีย โคตรแรงงาน
แรงงานเกมมิ่ง
ไอ้เฮียได้เวลาแล้ว ได้เวลาใช้แรงงานแล้วไอ้น้อง
ระบบคอมมิวนิสต์ไอ้น้อง โอ้คอมมิวนิสต์
ไม่ไม่ครับมันไม่ใช่ระบบระบบระบบประชาธิปไตยมันคือระบบคอมมิวนิสต์
เฮ้ยสวัสดีช่าง ดาบช้ำเน็ตดาบกากอะช่างเดี๋ยวกูทุบวางไว้ก่อน
ไอ้เหี้ยพอดูร่างกายความเป็นมนุษย์แล้วแม่งดูเฮี้ยมาก
เฮ้ย
มนุษยชนไม่ถูกใจสิ่งนี้
อย่าพูดกันดิ
พอยอมวิวพุนเล่น Minecraft
เอ้า
มนุษย์
มันหนีกู อาชีพเนี่ยเนี่ยวางเนี่ย รับอาชีพซะสิ สวัสดีดาบ
เฮ้ยกูเจอคาเมล
อุ้ย
กูเจออูด
มามามา
อ้าวมึงโดน damage เพราะคุยอะไรวะเนี่ย
อะไรโดนนะ
คาเมล
มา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 ทำงานนี่ ระบบคอมมิวนิสต์
เฮียเดี๋ยวจะกูพูดได้เฮี้ยมากเลยเฮีย
คอมมิวนิสต์ คอมมิวนิสต์ไอ้น้อง รูปดาวเลย ดาบ knockback กาก กูต้องการอาวุธอะตอนเนี้ยกูต้องการอาวุธ
มึงพูด มึง ไอ้เหี้ยแจมมันพูดได้เฮี้ยมากเลยมึงคอมมิวนิสต์
มาทำอาชีพซะไอ้สัตว์
มึงแม่งเฮี้ยมาก
วันก่อนยังเป็นมึงยังจำลองการเป็น คนในนี่อยู่เลยคนใช้แรงงานทาสอยู่เลยวันนี้กูเป็นคอมมิวนิสต์แล้ว ดาบสมัยไม่เอา ไม่เอาสมัย ขอแบบ mending เลยอะ mending กับ sharpness วีเฮีย
สมัยมันตีพวกไอ้เฮียผีห่าตายแรงขึ้น
เนี่ยมันจะเย็นแล้วเนี่ยมึงกลับมาได้แล้ว ขโมยรีบขโมยแล้วมึงรีบกลับมา มึงรู้ตำแหน่งมันเนี่ยทำไมถึงไม่ทำ
กูอยากจะกูอยากจะเอา camel กลับบ้านอะอยากเอาอูฐกลับบ้านแต่ไม่มีอ่าน
ก็เอาเชือกอะลากมาก่อน ได้เหมือนกัน
ไอ้เฮียสเกล
ก็เชือกลาก มารับอาชีพสิโอ้ จะช่วยโง่ๆมันเย็นแล้วเนี่ยเดี๋ยว มึงจะรอตอนกลางคืนทำไม ให้มันนอนเหรอ ไม่เอา
เว้ย skill ตัวเดียวก็เอากูเกือบตายเลยไอ้เฮีย
เห็นไหมบอกแล้วโหมด hard อ่ะ เล่นไป
skill ตัวเดียวก็เอากูเกือบตายเลยเฮีย
โดนซอมโดนโดนโดนเบบี้ซอมบี้ตัวหนึ่งก็เหนื่อยแล้ว
โกงชิบหาย ไอ้เฮีย ไอ้เฮีย อย่าเจอเลยไอ้สเกลเนี่ยไอ้เหี้ยกูพูดจริง งานหนักไอ้เหี้ย
เฮ้ย iron golem ตื่นแล้ว
เชี่ยตรงนี้ถ้ำถ้ำใหญ่ว่ะแจ็ค
มึงอยู่ไหนยังไม่รู้เลยเนี่ย
ยังไม่มืดเลย
มันไม่ยังอะมันจะมืดแล้ว
ยางดำยางดำเป็นโบรก ยางดำยางดำเป็นโบรก
มันนอนแล้วเนี่ย มึงทุบมึงทุบเตียงมาหมดจริงป่าวะ ถ้ามันมาเดินไปฝั่งนู้นมึงทุบออกไม่หมดแน่เลยไอ้สัตว์
เดินไปดิ
หรือมันเออวะ เฮ้ยเออมันก็ทุบหมดเลย
หรือมันเออ
เออแล้วมันเดินเข้ามาแล้วมันไม่มีเตียงแล้วมันก็แบบเหมือนเออวะที่นี่ไม่มีเตียงแล้ววะกูเดินออก
ยางดำยางดำเอ็มโบรก
เอามาบล็อกไม้อุดมัน วางไว้สองบล็อกเลย
อ๋ออูนมันแดกอ๋อดูนมันเดินตามแคคตัสเหรอ
มากันครบยังเนี่ย
เชี่ยอูดอูดกันผสมพันธุ์กันไอ้เชี่ยเวลา มันกำลังคืบคาน
ปั๊มเลยไหมเนี่ยเดี๋ยวโยนจะได้โยนไอ้นี่ให้
ความความ
เดินไกลๆไม่ได้เลยไอ้เหี้ยเดินออกไปมันเหลืออยู่สามตัวไอ้มึงทุบฟางข้าวไม่หมดแล้วเหรอ
อืม
โอ้เหี้ย ไม่เป็นไร
ไอ้เหี้ยกูจะให้อูดผสมพันธุ์กัน
มึงก็รีบกำมันเลย
กูจะทำ กูจะทำสารคดีไอ้น้อง เรียนจิโอกราฟี มึงผสมพันธุ์กันดิไอ้เหี้ย
อย่ารีบสิ เราจะไปเร่งมันไม่ได้หรอก
เออเกิดแล้วไอ้เหี้ย
กลับมาได้ยังมึงอ่ะมึงจะกลับมาได้ยัง
ยัง
ไอ้ยังโอมมึงเร็วๆดิ
ยังดำยังดำเอ็นโบรก โอ้ยกูติดฮังเกอร์กูหิวกูโดนฮัตตีอ้าคิโมจิ
เกี่ยวเหี้ยพี่วูดดี้อ่า
ยังดำ ฮะ กูนึกว่าโดนมึงโดนซอมบี้ไล่แดก
กูอยู่ในหมู่บ้านมึง
ยางดำยางดำเอ็นโบรก
จะมีซอมบี้มาได้ไง เฮ้ยกระถางมึงน่าขโมยวะ ขโมย
ได้เวลากินแรงงานหน่อยน้อง มาแล้ว ยางดำยางดำเอ็นโบรก
นี่เลย มึงรู้ไหมเนี่ยว่ากลับทางไหนหมู่บ้าน
ไม่รู้
จะพิมพ์พิกัดยังไงวะอ๋อ อืมนี่พิกัด
ยางดำยางดำเป็นโบรกฮะ
อะไรเจออะไรอีกแล้วเนี่ย
ผมไม่มีไม่มีไม่มี
ลืมเอาบล็อกมา
ยางดำยางดำเป็นโบรก is very very angry for
เฮ้ยแว้นเรือ
อืมมอน
แว้นเลย
เออไอ้น้อง คือกลับมาแล้ว
เอาเนี่ยมันนอนแล้วมึงจะทำอะไรกับมันมึงยัดตูดมันไง
ตีมันเออ
มึงอะมึงเอาขนมปังโยนใส่มันดิไม่ก็เราตอนเช้า
แม่งโคตรลางานเลย ไอ้เหี้ย เอาไป ไอ้เหี้ยมันเอาไม่ได้ไอ้สัส แม่งโคตรแรงงานเลย
ลุกลุกห้ามนอนห้ามนอนลุกลุกลุกนอนเองนี่
นอนที่นอนนอนแจ็คนอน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 
นอนเลย <laughs> ยึดเตียงไม่มาเตียงเลย อ่าตื่น ไม่มีงานได้ทำหรอก เฮ้ยมีว่ะ เอาละยืนยืนแถว เรียงหน้ากระดานเลยเนาะ นี่คือสารคดี What a drill ทำอะไรอะ
แลกของ
แลกซะเกือบเต็มเลยเฮีย
พวก farmer ปั๊มตังค์ได้อยู่แล้วถ้ามึงทำฟาร์มปั๊มตังค์ง่ายๆเอามันกำเนิดลูกแล้วป้อนลากไปเฮีย
โอ้ยเฮ้ย นี่คือสารคดีนะครับการ
เฮียทีซ้ำเลยเฮียไอ้เฮียทีซ้ำ
เฮ้ยทุย ยืนเรียงเลยเรียงแถวเลย
ทีซ้ำไอ้เฮีย
ออกออกมาออกมาคนหนึ่งแล้ว
ไอ้เฮีย คนนี้ทีคนนั้นทีไอ้น้อง ไอ้เฮียทีซ้ำเลยเออ
เอาแล้วเดี๋ยว เอาแล้ว
มันเอาอีกแล้วทีซ้ำไม่โฟซ้ำยังเอาเอาไม่หยุดไอ้น้องกูเงียนแล้ว
ไม่สนต้องการเราต้องการ จำนวนประชากร แรงงานขั้นสูง
ไอ้เหี้ยเงียนพวกเงียนเลย
<laughs> ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลย
ไอ้เหี้ยพวกพวกน่ารังเกียจ